กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูต้มឍำขาหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยต้มหลายชั่วโมงมากเนี่ย เปื่อย นี่ หยิบมานี่กระดูกร่อนเลยเนาะ รับรองว่า ละลายในปาก ด้านขวาเป็นลาบปลาดุกเนาะแก้มหอมแดง มาเด้อเตรียมกับข้าวกับปลามานั่งกินด้วยกันครับ มะนาว กินกับพริกแห้ง อุ้ยขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง มันลื่น มันหมู ปลา ลาบปลาดุกของโปรด ซดน้ำกับข่าอ่อน เปื่อยยุ่ย ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ลื่น ตลอดเลยเพราะว่ามันหมูเนาะ หยิบจับอะไรก็ลื่นไปหมดเลย น้ำยำอยู่ใส่ไหม โอ้ย หนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อ เหงื่อแตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หอมพริกป่นหอมพริกขั่วหอมมะนาว ป้าสุดยอด ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ น้ำยำอยู่ในพริกผมกัดพริกไปน้ำยำแตกเข้าคอ ป๊อด น้ำต้มแซ่บ อู้ กระแทกเข้าคอเลยล่ะ โอ้ เหงื่อแตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แซ่บเกิน โอ้โห หนัง นุ่มมาก <coughs> คอลลาเจนล้วนๆ มีทีเด็ดแก้เลี่ยน โอ้ เหงื่อเต็มหน้า โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห คลิปนี้ก็ อร่อยมาก เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ช่วงหลังๆ มาไอ้ที่แบบมันๆ เยอะๆ มันอาจจะเลี่ยนนิดหน่อยเนาะ แต่ถ้าเราซดน้ำลงไปเนี่ย ทุบพริกขี้หนูเข้าไปด้วย แล้วก็พริกป่นเข้าไปด้วย ซดน้ำแบบแซ่บๆ นี่ก็แก้เลี่ยนได้ดี อร่อยลงตัวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ลาบปลาดุกก็ของโปรดผมอยู่แล้วเนาะ อู้ แซ่บแซ่บ แกล้มกับหอมแดงนี่ โห สุดยอด พ่อแม่พี่น้อง เข้ากันมากเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้อมซ่าก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ต้อมซ่าด้วยนะครับ มาลุ้นกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม